โอ้ยบ้านเฮียหลังไหนวะเนี่ยเห็นผมย้ายบ้านมาใหม่บ้านนี้ปะนี่ไงใช่จริงด้วยฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลใครจะบ้านไหมจ๊ะ
อะไรนะครับใครครับใครครับ
แซมมี่สุดหล่อสุดตึงให้เข้าบ้านไหมจ๊ะ
เอาไม่รู้จักครับใครครับเนี่ย
อ้าวโอ้ยสาวเอาขนมมาฝากไปก็ได้ไว้กับ
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อน come on come on come on เฮ้ยจัดรอเลย
แน่แน่แน่ ไหนนายบอกว่านี่นายซื้อหนังมาดูใหม่เหรอเช่าหนังมาเหรอ
ใช่เช่ามาเจ็ดภาคเลยล่ะ
อ่า เจ็ดภาคเลยเหรอ
ดูกันยาวๆน้อง
โอ้โหนี่นี่เอานี่ไปนี่ฉันเตรียมคุกกี้มาเต็มเลยฉันอบมาเลยเนี่ยเปล่าหรอกซื้อเซเว่นมาเมื่อกี้เออน่าซื้อมาก็กินได้หมดแหละเพื่อนแต่วันนี้หนังเกี่ยวกับอะไรอ่ะโอ้โหนายดูเตรียมของมาเยอะโอ้ย
เอาดิ โอเค หนังเกี่ยวกับ
มีไอติมด้วยนี่นายสั่งเซเว่นเส้นเซเว่นเส้นมาเนี่ย
ใช่ฉันสั่งมาเต็มเลย
โอ้ยมีเบอร์เกอร์คิงด้วยโอ้โหของดีของดีไหนวันนี้หนังเกี่ยวอะไรอ่ะ
ใช่ไหม หนังเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องที่แบบเวลาฆ่าคนแล้วจะแบบทิ้งรอยของจิ๊กซอว์ไว้อะ
โอ้โหฉันว่าจะดูแบบบาบงบาร์บี้อะไรเงี้ยสโนไวท์ทั้งเจ็ดอ่ะ
ลูกผู้ชายอย่างฉันไม่ดูอะไรอย่างนั้นหรอกอย่าไปดูโพนี่กัน
ขี้โม้วันนั้นวันนายดูเออนายดูโพนี่อยู่เลยก็ดูแคร์แบร์อะไรน่ะเฮ้ยหนังฆาตกรเหรอวะฆาตกรที่มันกำลังดังในตอนนี้ป่ะที่แบบตาขาวแล้วก็จะมีแก้มแดงๆอ่ะใช่ไหมที่เขาเรียกว่า
ตาแดงไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละหมายถึงว่าผู้ผิดหน้ากากขาวหน้ากากขาวแล้วก็มีแก้มแดงใช่ไหมอ่าเขาเรียกว่าอะไรจิกจิกอะไรนะจิกจิกกระดูด
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ที่มันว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 นน่ะ จิกจิกโกอ้าว
จิกกระดูด
ไม่จิกกระดูจิกกระดู
อ่าไม่ใช่จิ๊กซอว์ไม่ใช่เหรอมาดูดิเปิดเลยเปิดเลย
Official.
โหเพื่อนไอตัวเนี้ยเหรอจิ๊กซอว์เนี่ยใช่ไหมที่เขาเรียกกันอ่ะ
ใช่
นี่ไอตัวนี้มันที่มันชอบจับคนมาทำเล่นเกมบ้าใช่ป่ะ
ใช่มาจับคนที่แบบมีประวัติป่ะประมาณนั้นป่ะ
โอ้โห อ่าใช่แล้วก็แบบ live stream ไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้น่ากลัวว่ะเพื่อนไอตัวนี้มันตึงเลยเนี่ยเขาเขาเขาตำรวจที่จับกันให้ควักจะบอกเลย
ฉันว่าเดี๋ยวเราก็โดนจับไป
จบแล้วเว้ยหูยมันจะมันเลยนี่เราดูแค่สองภาคเองนะเพื่อนลุ้นจัดเลยอ่ะโอ้ภาคนึงก็กินเวลาหลายชั่วโมงเลยแต่ฉันไม่เลือดมันกระชงกระโชดเลยนะเพื่อนเนาะโอ้ยยิ่งภาคไอ้นั่นนะที่มันอยู่ตรงแบบไอ้ที่มันจับคนมาเล่นไอ้นั่นกันอ่ะไอ้ที่มันมีอะไรแบบอ่าเป็นห้องห้องห้องเล็กๆอ่ะที่ห้องมันเริ่มบีบอ่ะโอ้โคตรน่ากลัวฉันบอกเลย
ใช่ แล้วแบบตัวกระดูกนังกรอบเลยอ่ะ
เออวันนี้ฉันไม่กล้ากลับบ้านแล้วว่ะฉันกลัวเพื่อนเดี๋ยวเราโดนจับไปเล่นเกมแน่เลยว่ะ
หรือตัวจับไปแน่เลยไม่มีครับ
เออเดี๋ยวมันจะมีภาคที่มันใส่หัวอีกหัวระเบิดอ่ะแล้วก็น่ากลัวเฮ้ยน่าขนลุกชะมัดงั้นวันนี้ฉันนอนบ้านนายแล้วกันนะโอเคป่ะเพื่อน
โอ้ โอเคได้โอเค
โอเคงั้นนอนเลยแล้วกันโอ้ยทำไมฉันต้องทำไมหน้าต่างต้องอยู่ฝั่งนี้ด้วยทำไมนายไม่ทำบ้านดีๆอยู่นี้วะเนี่ย
วันนี้ เฮ้ยไม่ดีตรงไหนว่าหน้าต่างที่อยู่ฝั่งนี้หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างกัน
โอ้น่ากลัวชะมัดเลย เสียงอะไรวะเนี่ยเฮียเสียงอะไรอ่ะเฮียตื่นเลยเพื่อนเสียงอะไรจะได้เฮ้ยเฮียเฮียตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นตื่นตื่นเฮ้ยใครใครออกมาออกมาออกมา
เขาเขาเขาตัดต้นไม้มั้ง อะไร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  เฮ้ย ใครเนี่ยใครอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้มันพยายามจะเข้ามาปิดประตูประตู
ปิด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 
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์หนึ่งหนึ่ง
เออโทรศัพท์โทรศัพท์เร็ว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 
เก้าหนึ่ง เออ
เร็วเร็วเร็วแซมมี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เออ รับดิรับสิวะแล้วมาแล้วคุณตำรวจครับพอดีว่าบ้านของเราเฮ้ยมีรายการแล้วอย่า
เร็วเร็ว แซมมี่แซมมี่
อย่า เฮ้ยฉันอยู่ไหนวะเนี่ย
อืม
เฮ้ยคิวคิวยะ
อืม
ดูก่อนปลอดภัยปะวะ
ที่ไหนที่ไหนเนี่ย
คิวคิวยะนายยังไม่ตายเหรอหรือเราเพื่อนอุ้ยอะไรอะ
ยัง ยังไม่ตายอ่ะ
คิวยะตรงนี้มีมีคนตายด้วยเพื่อน มีคนตายอยู่ตรงนั้นเห็นไหมนะข้างหน้าน่ะ
โอ้ว่ะแล้ว
มีคนตายด้วยเห็นไหม
แล้วแล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ว่าเราเหมือนอยู่ในห้องขัง
เฮ้ยกล้องวงจรปิดช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยด้วย
หรือว่าเราโดนเราโดนจิ๊กซอว์จับตัวมันแน่เลยว่ะเพื่อนจำหนังที่เราดูได้ปะแล้วคนที่มันเลื่อยกระจกบ้านเราอ่ะมันหน้าเหมือนจิ๊กซอว์เลย
ไม่ไม่ไม่หรอกมั้งเราอาจจะแค่ละเมอหรือเปล่านี่เราเราฝันอยู่เราฝันอยู่เราฝันอยู่
ไม่ใช่ละเมอเพื่อนนี่ของจริงนะต้องรับความเป็นจริงให้ได้เห็นไหมเหมือนในหนังเลยที่มีพวกแบบไฟพวกฉากแบบมีกล้องวงจรปิดด้วยเราโดนถ่ายทำอยู่เพื่อนตอนเนี้ยเราโดนถ่ายทำอยู่เห็นไหมมีไฟเต็มหมดเลยเห็นไหมน่ะมีกล้องด้วยมันกำลังดูเราอยู่เว้ย
โอ้ แล้วเรา แล้วเราต้องทำไงวะ
แสดงว่าเราต้องเล่นเกมแน่เลยว่ะเพื่อนตรงนี้มีศพด้วยอ่ะเขาถืออะไรอ่ะปืนเหรอกับอะไร
เปิดเครื่องเล่นเทป
วิทยุ ใช่เครื่องเล่นเทปเดี๋ยวหยิบมาดิเรดิโอเครื่องเสียงแต่ว่ามันเปิดไม่ได้มันต้องขาดเอ่อ เทปตลับอ่ะฉันว่านะถ้าตามหลักการที่ฉันดูในหนังมาแล้วฉันว่าไอ้คนที่จับมามันจะโรคจิตทำตามหนังแน่เลยว่ะ
เราต้องหาเหรอ โอ้แล้วแล้วเราแล้วเรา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 ต้องทำ
ใช่ งั้นเราต้องหาเทปเราต้องหาเทป
ตามหนังเหรอ
เราต้องหาเทปเพื่อนใช่คิดว่าต้องหาเทปขยะไม่มีโถส้วมไม่น่าจะมีเนาะ
ตามถ้าตามในหนังแล้วมันต้องอยู่ในตัวเราหรือเปล่าไม่เออจะไม่มีอ่ะ
ฉันก็ไม่มีเหมือนกันหรือว่าอยู่ไหนสักที่นึงไม่ฉันตดน่ะเอออยู่ไหนเนี่ยช่วยหาเร็ว
อุ้ย อยู่ไหนอ่ะ
อืมกล้องจำปิดหาคำใบ้หน่อยดิวะ
อยู่ในหลังไฟเหรอ
เจอไหมเจอเหรอ
ไม่เจอนะ
ไม่เจอเลยอ่ะหรือว่าโถส้วมวะตรงนี้มีต้องสามมันอ่ะฉันลองค้นก่อน
อืม มันโถส้วมเน่านะเพื่อน
ลองลองมือค้นเอ้ยเชีย
เดี๋ยว
ฉันเจอฉันเจอ
มึง มึงโน้ตโถส้วมเหรอ
จริงๆด้วยนี่ไงฉันได้ไปแล้วนึง
อะไรอ่ะ
มันคือ two player สลับเอ่อหมายถึงแบบว่าถึงผู้เล่นอ่ะ
เออเอองั้นลองใส่เทปดูนะ
โอเคใส่แล้วนะไปนึงใส่เทปก่อน ชึบเรียบร้อยรอฟังรอฟังรอฟัง ถ้าคุณได้ฟังเทปนี้อยู่ พวกคุณคงมีคำถามมากมายสินะเราจะตอบให้แบบง่ายๆพวกเราแค่อยากจะหาเกมมาเล่นเฉยๆเงื่อนไขการผ่านของเกมนี้ก็ง่ายๆหากมีคนตาย พวกคุณก็จะสามารถออกไปจากห้องแห่งนี้ได้ยังไงล่ะ ขอให้สำเร็จแล้วกันนะ นายได้ยินไหม แค่มีคนตายหรือว่า
เยี่ยม
ไม่ฉันก็นายที่ต้องตายเหรอเนี่ย
โอ้ งั้นถ้าเราไม่
เดี๋ยวมันมีกันสองคนเลยนะเกมนี้มันจะเกินไปไหมในหนังมันมีทั้งเจ็ดคนเลยนะเว้ยเจ็ดแปดคนเก้าคนเลยอะเอาไงดีวะเพื่อน
เอา แปลว่าเราต้องเป็นคนใด
เดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่ามันจะหมายถึงคนนั้น
เขาตายแล้ว
เขานับเขาเขานับว่าเป็นคนได้ปะ
เขาตายแล้วนะ
เอองั้นอะไรไงดีวะเนี่ยเราต้องหาวิธีหรือว่าหรือว่าจะมีศพพวกแบบในกรงในกล่องอะไรอย่างงี้ปะ
แซมมี่ ฉันเลย
เฮ้ยเสียงใครอะ
สีฉันทองรองหรือเปล่า
ฉัน เดี๋ยวฉันได้เสียงใครอะนี่คุณ
เออช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับ
เคียวก็ยังไม่ตายเพื่อนถือว่าขนาดนี้แล้วเขาโดนถลกหน้าไปแล้วนะเพื่อนเขายังไม่ตายอีกอะ
โดนตัดขาไปแล้วด้วย
ช่วยข้าผมที ผมอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว ผมทรมานเหลือเกิน
เคียวเขาเขาเขาว่าไงนะเพื่อน เอาเอาเอาหยิบปืนไปก่อนเลย
เออเอาจริงเหรอ
เคียวฟังฉันนะเว้ยเหมือนที่ฉันเคยในสารคดีอ่ะเวลาสัตว์มันโดนรถรถชนใช่ไหมเพื่อนแล้วมันใกล้ตายอ่ะเราควรปิดชีพมันให้เพื่อนมันไปสบายก่อนที่มันจะเออนายเข้าใจไหม
ใช่แล้วทำเดี๋ยวนี้เลย
เขาจะไม่ต่อต้านหรอเขาจะ วิ่งมาทำร้ายนายก็ได้แล้ว
ขอโทษนะครับเอ้ยขอให้ไปสบายนะครับ เขาไปสบายเลยเพื่อนเคียเคียประตูเปิดแล้วเพื่อน ได้เวลาที่เราต้องไปแล้วล่ะแล้วนายจะไม่เอาปืนเหรอเออเขาไปสบายแล้วนะ
ขอไปขอ ขอไปสู่สบายนะครับมีกระบอกเดียว
เออเขาไปสบายแล้วเออมีแค่บอกเดียวก็โอเคอยู่ฉันเหลืออยู่ประมาณสิบแปดนัดนะเพื่อนก็ได้อยู่เนาะ
เอาเอาไปยิงสู้มันถ้าเจอมันนะ
เฮ้ยเอ้ยเคียจิ๊กจิ๊กจิ๊กไอหมอนี่แหละไอ้
มันมันยังอยู่เหรอไม่อยู่เหรอ
ยิงไม่เข้าเลยยิงไม่เข้าเลยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
นี่เกมสองเหรอเอาชีวิตรอด
มอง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  แต่แต่ใช่นะเพื่อนจะว่าใช่ไปเร็วหนีเร็วหนีเร็วโอ้ยเคียจะดูนี่ดิ
โอ้
กูหล่นไปตายแน่เลยเพื่อนโอ้ยไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้ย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 
ชุบชุบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเร็วมานี่ทางนี้อุ้ยอุ้ยปากกาลาพังเข้ามาแล้วแม่งเอ้ยทำไมเราต้องมาเล่นเกมอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ายขวาซ้ายขวาเพื่อนโอเคไหมเอ้ยนายไปขวาที่ไปซ้าย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ โอเคซ้ายขวาซ้าย โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอเคสวยต่อไปนายไปขวาที่ไปซ้ายเหมือนเดิม
โอเค
หนึ่งไอ้ปึ๊บ
หนึ่งสองเอาอย่าเบียดกัน
ชึบโอเคสวยโอเคเออตรงเนี้ยโอ้ยยากชะมัดเลยแต่ว่ามันเงียบไปแล้วมันน่าจะตามมาเร็วๆนี้แหละ มันตามไปแล้วมันตามไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วไปแล้วโอ้ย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 
ดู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 แซมมี่แซมมี่แซมมี่
ฉันพยายามอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปดิโอเค
นายตายแล้วเพื่อน
โอเคไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ชุบ
ชึบ
ชุบ
โอเคไปต่อวันนี้คืออะไรเนี่ยเราต้องลองเป่าลมเหรอโอเคมันมาแล้วมาแล้ว
โอ้ไปไป
ปึ๊บปึ๊บโอเคสวยอยู่
โอ้
ค่อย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 มาค่อยมางั้นเราจะโดนทับโอเคดูข้างหลังไหนดิ
อย่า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 
อย่าเปิดเลยด้วยไอ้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  โอ้ยไปแล้วไปแล้วมันใส่เสื้อเกราะแน่เลยเรายิงมันไม่เข้าเลยหรือว่าไม่ใช่คนวะเพื่อนเฮ้ย
ผีเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ฉันจะยิงมันไปเร็วไปเร็วโตไปนายไปขวาแล้วกันเอ้ยไปตามมาตามมาตามไปตามทางนั้นนั่นเร็วสุดแล้วตามไปเร็วเฮ้ยอย่าตามมาไอ้บ้าเอ้ยกระสุนหมดเลยนี่ว่าแม่งเอ้ย
โอเค หาก่อนหาหาของก่อนเฮ้ยนี่ไงจะได้แล้ว
เฮ้ย นี่คือมีคนอยู่ด้วยตรงนี้มีคนด้วย
นี่ฉันฉันฉันปิดไปแล้วฉันปิดไปแล้ว
เออเราต้องปรุงยาเหรอเพื่อนนี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยมีคนดูดิแค่เขาโดนทดลองจนหน้าเขาเป็นงี้แล้วเนี่ยเฮ้ยหรือว่าวิทยุมันมีอะไรเปล่าวะฟังก่อน
อะไรอะ อะไรอะ
ชึบ เฮ้ยมันกำลังมาเพื่อนไปดึงฟังวิทยุก่อนดีวะ
ในตอนนี้พวกคุณมาถึงเกมที่สามแล้ว แต่ตอนที่พวกคุณหลับเราได้ติดอุปกรณ์ไว้กับพวกคุณแล้วยังไงล่ะ อุปกรณ์นี้เชื่อมกับคนไข้ที่นอนอยู่ตรงนั้น แน่นอนว่าพวกคุณไม่มีทางรอดแน่นอน ถ้าคนไข้คนนั้นตายอุปกรณ์นี้จะปล่อยสารบางอย่างเข้าตัวพวกคุณ เงื่อนไขการผ่านเกมนี้คือ รักษาคนไข้
ยังไงไม่ได้ฉันไม่ใช่หมอนะเว้ย
กูก็ไม่ใช่หมอ
หรือเพื่อนก่อนที่มันก่อนที่มันจะเข้ามาเออเราต้องปรุงยา
เราต้องทำอะไรเราเราต้องทำอะไรอย่าอย่า
เราทำยาเราต้องลองลองทำยาไหม
อย่าอย่าอย่า
โอเคเอาเอาเนี่ยเอานี่ใส่ก่อนเลยไปนึงเอาน้ำมาน้ำมาสามคนปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเคใส่ไปแล้วก็ใส่เนเธอร์วอร์ดไปเนเธอร์วอร์ดใช่ไหมใช่เนเธอร์วอร์ดไหม
อย่าอย่า อย่า เราต้องเราเราเราต้องใส่นั่นด้วย
เอาใส่ไฟปะ
อยู่กองไหนเดี๋ยวฉันหาว่ามึง
หาเร็วหาเร็วหาเร็วอยู่แถวๆนั้นแหละลองดูในโต๊ะ อุ้ยแม่งเอ้ย
โตมีปะ เจอแล้ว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 
เร็วใส่เลย ใส่ไปใส่ไปใส่ไปไปเลย
เฮ้ยผิดที่
ใส่ตรงไหนใส่ตรงไหนอะใส่ตรงไหนอะ
นี่ไงเสร็จแล้ว
ใส่แล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็ใส่นี่ไปโอเครอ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 
ดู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 
โอเคโอเคอุ้ยมันจะมาแล้ว
มันมันมันกำลังมาแล้วพี่
รีบปรุงสิวะโอเคเสร็จแล้วต่อไปถ้าเราใส่ตาเป็นมูลได้เป็นยาพิษแน่เลยงั้นเราใส่
เราถ้าเราทำผิดถ้าเราทำผิดปัญญาพิษไรหมอนั้นมันตายเราก็ตายนะเพื่อน
เออนาเพื่อนมันจะมาแล้วเลยแต่พูดเยอะเดี๋ยวเราจะตายกันหมดโอเคต่อไปต้องใส่เมลอน
แล้วมาติดมาติดอุปกรณ์พวกกูสิทธิมนุษยชนนะเฮ้ย
เอ้ยมันยังไม่อยากตายเลยมาฝังอะไรไว้ในตัวเราวะเนี่ยแม่งเอ้ย
เร็ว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 
เอาเสร็จแล้วเพื่อนนายนายเอาคนไข้กินโลเอาไปไปไป
โอเคโอเค
กินกินกิน
กิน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 เอาปากเอาปาก
อะไรมากิน
ไม่ฉันไม่กินฉันไม่กินฉันไม่กิน
ปิดเรา กิน มึงต้องกินกูเดี๋ยวมึงกูตายกินกินกิน
เยอะเร็ว เร็วมากินแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
กินกิน
ประตูเปิดสิวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
กิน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 
เสียเสียมานี่แล้วเพื่อน
อะไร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 
มานี่ข้างหลังมันไม่กินมันไปเพื่อนช่างมันเลยมันเข้าประตูได้เลย
อะไร เอาเอาเอาเราให้พวกกูทำทำไมอ่ะ
มันคือประตูมันคือมันคือประตูปลอมไปเร็ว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 
โอเคไปไป
อยู่ไหนมันโผล่มาไหนวะเนี่ยเพื่อนกูโดนแกไม่มีคนโดนเสียบด้วยอ่ะโอเคจะว่าเฮ้ยประตูปิดแล้วเหรอข้างหลังอ่ะ
ที่ไหนวะ โอ้ เอ้า
เฮ้ยเกียร์มาแล้วหนีแล้วเพื่อน
แล้วแล้วเราจะหนีไปไหนอะเพื่อน
ไม่รู้วิทยุวิทยุไปเปิดก่อน
เกมนี้พวกคุณต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ไม่งั้นก็ตาย
ตามนั้นนะเพื่อนต้องชีวิตรอดได้ไม่งั้นก็ตายอ่ะ
แล้ว แล้วแล้วพวกกูจะเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ยโอ้แล้วแล้วมันต้องถึงยังไงอะ
ไม่รู้เลยปืนกระสุนก็ไม่มีเราต้องหาอาวุธเพื่อนเราต้องหาอาวุธสู้กับมัน
เอาเอาที่ไหนทางนี่ทางตันไม่ใช่หรอ
เราต้องสู้เราจะหนีไปต่อไม่ได้ อุ้ยนี่ไงเจออาวุธแล้วเฮ้ยเพื่อนตรงนี้มีปืนเก็บไปเก็บไปเก็บไปไม่รู้มีกระสุนอยู่มามามามันเงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่สักที่นึงอ่ะ
นี่แหละ แต่แต่มันใส่เกราะไม่ใช่หรอมันใส่เกราะไม่ใช่หรอ
เออก็ก็จริงอ่ะท่านน่าจะยิงเข้าอยู่แหละลองดูลองดู
โอเค
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอัพยาป่าวะไอ้ตัวเนี้ย
เดิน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 ฝั่งนั้นเราเราเราพยายามแบบโซนพื้นที่ไว้
เออพยายามโซนพื้นที่ไว้พยายามฆ่ามันเจอเจอแล้วเหรอ
จ้าจ้าจ้าเอาแล้วปืนไปโคตรดีเลยเพื่อน
โอเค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 ไปไปไปทางนี้ไปทางนี้
เราแยกแยกกันไว้แยกไว้แยกไว้
ตรงนี้ตันนะเพื่อนตรงนี้ตันไม่ได้ตรงนี้ได้
ว้าย
โอเคโอเคลงมาลงมา นี่นี่โอ้ปืนยิงยากชะมัดเลยจะบอกเลยปืนปืนยิงยากเราไปหาปืนอื่นอย่างอื่นเดี๋ยวไปใช่ไหมเดี๋ยวไปดูไปดูไปไปแล้วไปแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไปโอ้ยโอ้ยหากล่องเพื่อนหากล่องหากล่องหากล่องที่สามารถแบบว่ามีอาวุธเหลืออะไรเงี้ยเพราะต้องมีตาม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 พื้นที่อะไรเงี้ยน่าจะมีอยู่มีคนตายด้วยเงี้ยเมื่อกี้มันมาจากฝั่งมือป่ะโอ้ยต้องมีคนตายมีคนมีคนผูกคอตายด้วยเพื่อนดูดิไปจับคนมาทำโกงทำเกมมันนะโอ้ลุ้นจัดอ่ะ
ไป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  กอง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  มาจากฝั่งบนปะ โอ้โอ้มันมันมีกองอื่นไหมอะ
ไม่รู้ว่าฉันหาอยู่เนี่ยนายคิดว่ามีไหมเออ
ไม่น่ามีนะ
ถ้ามีแล้วก็วัดเลยไปวัดเลยเข้ามาเลย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย นี่หยอดหลบหมอหลบหลบหมอ
แต่แต่ฉันก็ไม่แปลกใจนะ
โดนอยู่เฮ้ยมาถึงมาเลยเพื่อนมาถึงมาเลยยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
มันกำลังขึ้นมามันกำลังมันกำลังขึ้นมา
ไอ้จังหวะนี้มันขึ้นมาได้ไงเราจะเป็นสิ่งมันโอเคไหมเพื่อน
อย่า อย่าอย่ายิงหน้าประตู
โอเค โอเคจังหวะนี้ขึ้นมาสวย
โอ้ยิงหัวเลยเหรอ
ใช่สวยงามจัดเรียบร้อยแล้วเปล่าวะลองเปิดวิทยุก่อน
ไงล่ะ
ยินดีด้วยพวกคุณชนะแล้ว กลับบ้านได้
เรียบร้อยเขาบอกกลับบ้านได้เพื่อนไปเลยเพื่อนไป โอ้ง่ายชะมัดเลยยากตรงไหนเนี่ยเอ้ย
เอาละแซมมี่ ฉันไม่ได้จะบอกนาย
อะไร
สองคนต่อไป อ้าวพูดเล่นจริง
ตกใจแม่งเอ้ยนึกว่าจริงเฮ้ยเฮ้ยวิทยุมาอีกแล้วอ่ะเป็นไง
อืม อะไร
ภาคสองต่อเร็วๆนี้
ไปกันเพื่อนไปแล้วก่อนที่มันจะทำภาคสอง
ไม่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 เอาคนอื่นไม่ใช่พวกกูไม่ใช่พวกกูอะ
ไปเร็ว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 